ที่หนึ่งไปดูของคุณชยพลสุยล่านะคะ เกษตรกรที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะนำความรู้ปลูกถั่วลิสง ซึ่งเป็นพืชที่ใช้น้ำน้อย ใช้เทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้กับพื้นที่จนสำเร็จ รวมกลุ่มการผลิตสร้างรายได้กับชาวบ้านในชุมชน ในฤดูหลังทำนาด้วยค่ะ
เกษตรกรส่วนใหญ่นะครับ ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมานะครับเพื่อประกอบ อาชีพเกษตรกรรมนะครับแล้วก็ขาดทุนนะครับเมื่อขาดทุนเกษตรกรก็เป็นหนี้ล้มเลิกความตั้งใจผมคิดว่าโจทย์ตรงนี้ทำให้ผม อยากตอบคำถาม พืชทั่วไปผสมปุ๊บออกดอกเป็นหน่วยอยู่นี่มันควรจะถึงเวลาที่เราจะกลับไปพัฒนาให้ชาวบ้านครับเราก็ใช้ประสบการณ์นะครับประมาณ10-13 ปีนะครับที่อยู่ในบริษัทเอกชน เกษตรกรที่อำเภอเกษตรวิสัยเองเนี่ยหลังจากทำนาคือไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับระบบชลประทานไม่มีน้ำไม่เพียงพอนะครับ การส่งเสริมพืชฤดูแล้งทดลองกับถั่วลิสงก่อนนะครับไม่เน้นการเพิ่มพื้นที่ปลูกนะครับแต่เราเน้นความสำเร็จของเกษตรกรในแต่ละรายเป็นหลักใช้ แอปพลิเคชันนะครับตัวหนึ่งของกรมพัฒนาที่ดินเป็นข้อมูลพื้นฐานในการใช้ประโยชน์จากชุดดินที่เกษตรกรสนใจจะปลูกในพื้นที่ตรงนั้นโดยเราเป็นตลาดรับซื้อด้วยนะครับเราส่งเสริมด้วยเรามอบปัจจัยผลิตด้วยอะไรเงี้ยครับ สร้าง content marketing ก่อนใน Facebook มันมีความน่าสนใจหรือมันมีผลอะไรกับชุมชนนะครับเพจทุ่งกุลาลั้ลลาก็จะเป็นแหล่งรวมข้อมูลความเคลื่อนไหวของกลุ่มเราเองนะครับว่าวันนี้เราทำอะไรนะครับเรามีสินค้าหรือผลิตภัณฑ์อะไรที่น่าสนใจ